วันนี้เจอกับช่องผมเหมือนเดิมหนานซิ่งหนุ่มเหนือ Channel ครับวันนี้อยู่สวนครับพองัวพอควายครับ นี่ควาย ทั้งงัวทั้งควายเลี้ยงผสมกันครับ โอ้ยมันอยากแกโอ้แล้วเนาะ งัวควายนี่เดี๋ยวพอราคางัวราคาควาย ไอ้แดงนะครับอ้วนตึ๊บเลย คือผมหมื่นเจ็ด นี่ รุ่นเนี้ยคือหมื่นเจ็ดหมื่นแปด โอ้ยตัวละร้อยก็มาขายแล้วครับถ้าหมื่นเจ็ดหมื่นแปดนะนี่ ฝูงเนี้ยครับได้บ่ถึงแสนครับเนี่ย เฮ้ยเอาควายไปนู่นไหน นี่ครับนี่ ควายนี่ก็ตัวหมื่นกว่าบาท รุ่นนี้แปดพันครับเนี่ย ผมจะว่าอะไรครับซื้อขายมาได้คนเลี้ยงกันหน้าหิ้วนะครับ คนเลี้ยงก็อย่าเอาเมียครับ จะมาเลี้ยงควายมาจะไปเอาเมียครับเนี่ย รอควายเลย นี่ครับวันนี้แจ็คพอตมาช่วย นี่ครับ หมดฝูงนี้สามสองแสนยังไม่ได้เลยครับเนี่ย ทั้งวัวทั้งควายนะครับเนี่ย สี่สิบตัวนะ สี่สิบกว่าตัวนะครับสามสิบสี่สิบตัวนะ โอ้ยพอเอาพี่น้องอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับเข้ามาดูหน่อยครับ มาช่วยหน่อยมาช่วยดูหน่อยครับ พี่แกะเยอะไหมเนี่ยฟางควายอ่ะ นี่ครับ พี่เตรียมมาแบตมาแปลงไปเตียบ ไฟให้กันเด้อ ไปเตรียมให้มาแล้วนี่ครับงัว นี่ผมซื้อมาตะกอนในสามหมื่นเจ็ดนะครับ ตะกอนมันสวยทรงดีเขาจะซื้อไปฆ่าผมเลยซื้อมาเลี้ยงเนี่ยดู นี่ไม่ค่อยได้กินดีครับช่วงนี้หน้าฝนไม่ค่อยอ้วนเนาะยุงมันนัก นี่ ลูกนี้สี่ห้าพันครับเนี่ย สามพันเนี่ยผมเลย โอ้ยแย่ได้ดีพี่น้องเอ้ยราคางัวราคาควาย อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาพอนะครับ คุณแจกเงินดิจิตอลไปก็ได้แค่นั้นแล้วครับตอนนี้ เขาไปมันจะได้มากระตุ้นเศรษฐกิจครับเอามากินเหล้าเออให้กระตุ้นเหล้าครับ มันจะพลาดพิงนะครับพูดถึงครับ ดูเอาครับ คุณน่าจะเอามาให้เกษตรกรชาวไร่ชาวนานะครับเงินดิจิตอลเนี่ย เอามา ทำเป็นราคาข้าวราคางัวราคาควาย ราคามันสำปะหลังราคาข้าวโพดนะครับการเกษตรครับมันจะได้กระตุ้นเศรษฐกิจถ้าพวกนี้ ไอ้พืชผลทางการเกษตรดีอย่างดีเขาก็มีเงินครับเคี่ยนจ้างกันครับคุณยังบอกคิดคุณเอามาทำอี เอามาแจกครับไอ้คนหนึ่งก็บอกมีประโยชน์อย่างครับ บอกมีประโยชน์ประยามอย่างสักอย่างเลยผมดูแล้ว ผมหันวันๆหนึ่งซื้อเหล้ากินกันครับแถวบ้านผมได้เงินดิจิตอลมาบ่ได้ไปช่วยเหลือตัวเองอย่างเลย เอาไว้ซื้อเหล้ากินอย่างเดียว ซื้อเหล้าเพราะถ้าเออเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นผมก็จะมาว่านะครับ นี่ โอ้บ่อันนี้แล้วครับบ่พลาดพิงมักมันบดีเนาะนี่ยังบ่ปอนะครับเนี่ย ราคาฟางกับมันจะลงนะครับราคาฟางก็ละสี่สิบแต่ราคางัวตัวละสี่พันครับ ดูเอา เนื้อกิโลสองร้อยห้าสิบ ผมว่ามันทำแม่งทำแม่งอะนะมันขัดกันเยอะ คุณยังบอกเข้ามาควบคุมครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับบ่อย่างมาควบคุมราคา พวกนี้ครับเนี่ยพวกข้าวพวกมันพวกวัวพวกควายพวกหมูพวกไก่พวกหมาพวกแมวเนี่ยเออหมาแมวบ่เกี่ยวครับขอโทษขอโทษลืมครับ วันวันหนึ่งกว่าจะได้อันนี้ครับคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนี่ยผมมีวันหยุดนะครับทำงานแม่งทุกวันแล้วครับฝนตกฟ้าฮ้องก็ต้องทำ หวังจะได้เงินแม่งราคายังเป็นอี้อยู่ครับ คิดเอาครับ ผมคนหนึ่งครับที่ว่ามันบอกมันบอกถูกต้องอะราคาเนื้อมันสูงราคาวัวเป็นถูก เอ๊ะมันขัดกันนะครับมันเหมือนเอื้อมน้อยอย่างกันหรือเปล่า ชาวบ้านเขาคิดอย่างกับคิดแล้วครับ นี่ขนาดที่ผมเยอะนะครับเนี่ย เช่าเขาบ้างของตัวเองบ้างเอาไว้เลี้ยงครับแปลงหญ้ามี ผมเป็นแกบลอดเลยครับเนี่ย บลอดแล้วครับบัใจจะแล้วครับบลอดเลยครับแล้วราคาอี คนเลี้ยงคนเลี้ยง ทุกอย่างเขามีค่าใช้จ่ายครับ ดูกันเอาคุณครับควายก็อยู่ปุ่น ผมจะว่าได้ครับ คิดกันเอาเนาะ น้อง เอฟ ซี คนที่จะเลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับหรือฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยมาดูหน่อยครับ ไม่อยากจะอู้แล้วครับปวดหัวหันราคางัวราคาควาย ครับฝากติดตามกดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเออและอีกเรื่องนึงครับ คนเวียดนามเข้ามาซื้อ มาซื้อวัวควายในฝั่งไทยนะครับแต่ไม่ได้กำหนดราคาให้เขามากำหนดเอง รัฐบาลคิดอย่างไรครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องคิดอย่างไรครับที่ทำนี้ คุณเนี่ยบอกควบคุมแล้วครับ คุณนะ อู้ว่าบอกถูกแล้วคุณพิจารณาใหม่ก็ได้ครับ เอาเงินไปแจกคนละหมื่นคนละหมื่นจ้างหนี้สินให้ประชาชนเนี่ยบอกว่ากี่คน เอาละครับบ่นไปก็ได้มากนะครับฝากติดตามกดแชร์กด subscribe นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ